สวัสดีครับ ตอนนี้ลุงต้อมก็อยู่ที่ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับ พามาชมบรรยากาศ เมืองพระธาตุพนม ริมฝั่งโขงนครพนม ธาตุพนมนะอำเภอธาตุพนม โอ้ น้ำโขงลงเยอะเลยนะ ดูบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำโขง เดี๋ยวลุงต้อมจะพาไปดู จุดหน้าวัดพระธาตุพนมครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าวัดพระธาตุพนม เดี๋ยวลุงต้อมจะพาเดินไปดู จุดหน้าวัดกันครับ ไป ตามลุงต้อมมาเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ลุงต้อมก็มาอยู่อีกวัดหนึ่งคือวัดหัวเวียง อยู่ในตัวอำเภอธาตุพนมครับ ต้องจะพามาชมบรรยากาศ พญานาค ไหว้ปู่พญานาค ตัวใหญ่ เฮ้ยบรรยากาศ ร้อนใช้ได้ วัดหัวเวียง นี่ทุกคน บ่วงนาคบาท ไปเดี๋ยวลุงต้อมจะพาเข้าไปดูข้างในกัน ออกจากวัดหัวเวียงนี้ลุงต้อมก็จะเข้าไปที่พระธาตุพนม ลุงต้อมจะพามาชมบรรยากาศภายในวัดนี้ก่อน ค่อนข้างร้อนนิดนึงครับ โอ้ ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบวัดกัน บรรยากาศดีร่มรื่น ใครผ่านไปผ่านมานะครับ เชิญนะครับ วัดหัวเวียง อยู่ที่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม มีถ้ำนาคราชด้วย ไปเข้ามาดูในถ้ำกันครับ ไป เดี๋ยวออกจากนี่ลุงต้อมก็จะพาเข้าไปที่วัดพระธาตุพนมนะครับ Let's go ไปกันเลยครับ ร้อนร้อนร้อน ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร โน่นพระธาตุพนมองค์ใหม่ แต่ลุงต้อมจะไปทางนี้ครับ พระธาตุพนมองค์เก่า ตรงนี้จะเป็นองค์ใหม่ที่สร้าง นี่สิ่งที่ต้อมจะพาไป ไหว้ น่าจะเป็นพระธาตุพนมองค์เก่า บรรยากาศ ร้อนนิดนึง เล็กน้อย เดี๋ยวไป เข้าไปข้างในกัน ก่อนครับ ไปไหว้ปู่พญานาคแล้วก็ไหว้พระธาตุ องค์เก่า แล้วไปข้างในกันเลยครับไป ตามมา ส่วนมาก คนมาก็จะมาที่โน้นพระธาตุพนมองค์ใหม่ แต่วันนี้ลุงต้อม จะมาไหว้ พระธาตุพนมองค์เก่ากัน เจดีย์ ชมบรรยากาศ ถึงแล้ว ว้าย ร้อน เดี๋ยวลุงต้อมพาดูบรรยากาศ รอบๆ สวยงามมาก คำไหว้ พระธาตุพนม อากาศดีครับร่มรื่น ไม่ร้อนนะครับเข้ามาข้างใน บรรยากาศช่วง4 โมงเย็น5 โมงเย็น เดินสบายสบาย บรรยากาศรอบๆพระธาตุเจดีย์ พระธาตุพนมองค์เก่า มีสะพานด้วย เดี๋ยวไปดูสะพานกันดีกว่าครับ ฝากกดติดตามช่องลุงต้อม channel ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ลุงต้อมหน่อยเพิ่งหัดทำครับ ก็เริ่มทำมาประมาณ1 เดือนแล้ว ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จไปก้าวหนึ่ง ตรงนั้นก็จะเป็นพระธาตุพนมองค์ใหม่ เดี๋ยวลุงต้อมจะเดินทางกลับที่มุกดาหารละ ฝากกดติดตามช่องลุงต้อมด้วยนะครับ เจอกันใหม่